อลันกับ ตัวเชฟเนี่ย ต่างกันตรงที่อลันเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยได้ยินอลันด่าใครไหม
ยังมีความเป็นลุงอยู่หรือเปล่า
ไม่มีดิไม่มีไม่มีผมโตขึ้นแล้วผมไม่ใช่ผมโตดิผมลดลงดิ
ไม่มีนะ
ก็มีความแตกต่างกันตรงที่ตัวเชฟเนี่ยมีความจริงจังแล้วก็มีความดุความแบบ
เนียบ
ความเนี้ยบ แต่ในอีก part หนึ่งของตัวที่ไม่ได้เป็นเชฟดีกว่าพอแบบถอดชุดอะไรออกนะก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่บอกว่าเป็นยังไงไปดูเอง
บอกยังไม่ได้
บอกเยอะไม่ได้
แม่ดูอยู่
ห้องเย็น is calling
แต่เริ่มจริงของเราสองคนก็คือดุเดือดเลยสำหรับ
ว่าเรื่องที่แล้วเราก็หนักหน่วง
เอา
ครับ
โอ้ครับผม
ในครัวด้วย
ก็เปลี่ยนจากห้องนอนเป็นครัว
บอกเลยว่า สาดพริกสาดกระเทียมสาดไปให้หมด
แสบไปหมด
แสบไปหมด แสบแน่นอน
ผมว่าดูจาก teaser ก็น่าจะดุเดือดใช่ย่อยเลยครับ
เดือดครับ
ก็ตามผู้กำกับครับ
ไม่เขินอายกันแล้วใช่ไหมเพราะว่าเรื่องที่แล้วก็ดุเดือดแล้วเรื่องนี้เราแค่เพิ่มเลเวล
โอ้โห
เอาจริงๆนะ มันก็ยังพอแบบพอมันก็ยังมีความเขินอายบ้างมีนิดนึงแต่พอ
มีนิดนึง เพราะวันที่ถ่ายอ่ะซีนแรกที่เราถ่ายเลยอ่ะ ก็จูบเลย
จูบเลย
อย่างที่พี่หนุ่ยบอก
ใช่ครับพอมาหลังจบสุดท้ายก็
จูบอีก
อยู่ห้องครัวก็
แล้วซึ่งอย่างที่พี่หนุ่ยบอกว่ามันจะต้องแบบมีความดุเดือดความแบบ love scene ก็คือ love scene
คาครัวเลยเหรอ
คาครัว
คือกลิ่นน้ำมันกลิ่นกระทะเนี่ยมันก็หอมในตัวครัว
นัวเลยนัวล่ะ
มันนัวแบบนัวแน่นอน
จริงๆเรากังวลอะไรอุปกรณ์ในครัวมากที่สุดมีดเขียงกระทะ ตะหลิว
มีดบาดร้องไง
มีดบาดร้องไงนะ
ต้องทางนี้ต้องทาง
ต้องทางนี้เปล่า อ๋อมีดบาดเหรอ
เออร้องไง
อ๋อโอ้ย
ถ้ามีดบาดหลายที
โอ้ย ชงอะไรมาครับเนี่ย
ไปกังวลอะไรบ้างในครัวเพราะว่าด้วยความพื้นที่มันจำกัด
ในครัว ค่อนข้างกังวลไฟครับ เพราะเตาแก๊สที่ในครัวเนี่ยจะเป็นเตาแก๊สที่แบบไฟจะแรงกว่า
แรงกว่าปกติครับ
แรงมากแล้วเวลาเราถ่ายเราอะไรต้องค่อนข้างที่ต้องใช้เวลา
เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปนี่ไฟมันจะไม่แรงมากครับแต่พอแบบไปถ่ายจริงครัวที่เขาใช้จริงอ่ะไฟค่อนข้างแรงมากครับตอนนั้นพี่สายแบบมือพองเลยตรงนี้
ไม่พองแดงเฉย
ก็พองนั่นแหละ
โอเค
พองแต่ยุบละ
มาที่คู่เรา
ครับ
ยังไงครับมาเรื่องนี้เราได้สมหวังแล้ว
สมหวังแล้วก็ได้เล่นด้วยกันก็สมหวังแล้ว
สมหวังที่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่
แต่ในเรื่องนี้ก็คือตีกันนะ
ตีกันเอาที่ว่าเกลียดที่หน้ากันดีกว่า
โอ้โหคือเจอครั้งแรกก็คือไม่ชอบหน้าเลยคุณเมทัศน์คนนี้นะครับเพราะว่าด้วยความของตัวเจเจอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบว่าคนที่มาดูถูกแล้วยิ่งเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนเราที่เป็นปาวานแบบ
ใช้มาทำอะไรหรือเปล่า
แล้วคุณอะไปดูถูกเขาผมเลยยิ่งแบบว่าทะเลาะกันเลย ไม่ชอบหน้าเลย
อาจจะดูแพงก็ได้ผมมีเงิน
ก็เนี่ยแหละเพราะคุณมีเงินไงผมเลยไม่ชอบเนี่ย
แหมแต่ซีนกายภาพบำบัดก็
ได้อยู่ไหม
ได้จ้ะ
เห็นแล้วใช่ไหมเรายังไม่เห็นเลย
เวลาตึงร้องไง
ตึงโห
ตึงร้องไง
อุ้ยอุ้ยแทน
เอาไม่ได้ร้องปิด
ไม่
เฮ้ย
อ๋อเขาดูเลยไม่หว่า
ดูแล้วไง
ก็ลองฟินครับผม
แล้วเราเตรียมตัวยังไงครับอยู่เราต้องไปนั่งสภาพมัน
ก็มีเรียนเวิร์กช็อปก็ไปเรียนเวิร์กช็อปกับแบบคุณหมอที่แบบทำกายภาพจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ผมก็ไป work จริง
เนี่ยต้องใช้เขาด้วย
โดนนวดจริง
ก็โดนนวดจริงๆแบบ
หมายถึงว่ายอมให้กาฟิว
ใช่ อันนี้ตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยเราก็มาเราก็ไม่นวดเราก็เรียนไปกับกาฟิวด้วยเพราะว่าเราต้องทำแบบเหมือนกายบริหาร
เพราะว่าผมก็แบบว่ายังแบบมีช่วงแรกที่แบบเก๊ๆกังๆอะไรเงี้ยก็กลัวแบบเพื่อนจะเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
ซึ่ง
ช่วยกันไป
ซึ่งเจ็บนะแล้วเจ็บมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยืดเราไม่ได้ยืด
กลัวจับเส้นผิดไหม กลัวจับเส้นผิดไหม
ไม่จับ
ผมไม่กลัวครับกลัวจับโดนอย่างอื่นมากกว่า
เฮ้ยจับโดนอะไรครับเนี่ย
จับโดนเอง
อ๋อเอ็นขาอะไรอย่างงี้
เราต้องพูดมันติดกันเส้น
เส้นเอ็น
ใจหายวาบเลย
แต่ตรงนั้นก็เป็นเอ็น
เอ็นขา
ใกล้ๆกันครับ
ไม่สามคนต้องไปเรียนอาชีพก็ไม่อย่างเราต้องเรียนอาชีพเราเป็นนักธุรกิจเราต้องเรียน
เรา
หรือว่ามันเป็นอยู่ในสายเลือด
ก็มีบ้างก็มีบ้างเพราะว่าเราพ่อกับแม่เราก็ทำธุรกิจอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็อยากมีธุรกิจบ้างแต่พอมาซีรีส์นี้เราก็คือเหมือนได้ work กับอะไรใหม่ๆนะครับต่างจากคิมคิมก็จะเป็นแบบตัวละครที่มันหล่อแล้วก็แบบหน้าตึงๆหน่อยแต่ว่า
สุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษแต่ว่าความของเมทัศน์ก็จะมีความแบบกวนๆเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีความแบบมาดผู้บริหารนิดหน่อยก็ค่อนข้างที่จะยากมั้งนะ
เล่นเป็นตัวเอง
เล่นก็อาจจะเล่นเป็นตัวเองครึ่งหนึ่ง
เล่นเป็นตัวเองไหมหรือว่าไกลตัวเลย
และผมครับปาวานโอ้ค่อนข้างไกลตัวครับผมเป็นคนที่แบบปากไม่แจ๋วเท่าไหร่จริงๆแล้วใช่ไหม ไม่คือโยนไปนี่คือไม่ตอบอะไรเลยครับ
แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่
เอาเรื่องอยู่
ก็จริงๆก็เป็นอีก part หนึ่งครับอีก part หนึ่งที่แบบเป็นตัวตนหนึ่งก็แบบเฮ้ยคนเป็นแบบนี้เหมือนกันนะเป็นคนกวนๆน่ารัก
มีความมีมุมนี้
มีมุมนี้เหมือนกันก็ได้เอาออกมา explore ออกมาใช้ ก็มีไกลตัวบ้างใกล้ตัวบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะ match กับชีวิตจริงบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ไกลกับ character
ไม่ได้ไกล
ของเราจะดูไม่ยากจนเกินไปด้วยเวลาที่ค่อนข้างที่แบบปุ๊บปั๊บ
ใช่
นะครับ
เขาจะถามนะจบ
ฝากก่อนว่าจะได้ติดตามเมื่อไหร่กับความแซ่บในกัน
ครับไปสำหรับ
อ่ะ
เชฟจัดการ
รักนี้ไม่มีดวงยาว
เมื่อกี้แม่บอกวันไหนนะ
5
5 กรกฎาคมครับผมได้รับชมกันแน่นอนเพราะว่าพวกเราจะเร่งทำให้
ครับผมจะเร่งครับ จะเร่งให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยครับ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับทางช่องวัน 31 นะครับ วันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ
ครับผม
ไปดูกันแน่นอน
อ่ะขอถามล่าสุดไป fan meet มา
อ๋อ
fan meet
โอ้
ไอ้คนนี้เล่าดีกว่าเขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับทุกคน
ใช่ครับ
จริง
ใช่
ทริปนี้ให้พลพูดเลย
ทริปนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าครั้งแรกที่แบบก้าวไปสุวรรณภูมิพอเข้า gate ปุ๊บทุกอย่างคือสิ่งที่ใหม่สำหรับผมทุกอย่าง
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ไหนมา
ไปอยู่ที่ใหม่มาอ๋อไปอยู่ที่บ้านครับอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนครับคือส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านซะส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือเดินทางต่างประเทศครับก็เลย ครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีครับได้ไปทำงานแล้วก็เหมือนได้ไปแอบไปเที่ยวในตัวด้วย ก็ที่แรกที่ไปก็คือฮ่องกงเลยครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเพราะว่า มันทุกอย่างมันใหม่เข้าไปคือใหม่ ไม่รู้จะทำตัวยังไงถือพาสปอร์ตควรจะให้ยังไงเสียบตรงไหนดีคือโหถ้าได้ติดตามIG DJ พี่ชอตนะครับ spoil ไม่เป็นคนกลัวครับแค่เป็นคนไม่เคยขึ้นแต่ว่าพอมันทุกอย่างมันใหม่ผมรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเอาจริงเหมือนไปโรงเรียนครั้งแรกเลยจริงๆมันตื่นเต้นมากๆครับ
อะไรที่กังวลที่สุดการออกนอกประเทศ
กลัวไม่ผ่านตมครับ
ทำไมอ่ะ
โดนอะไร
คือ
โดนเช็คไหมวันนั้น
เขาถามครับเขาถามเช็คขอใบ work permit อ่ะผมก็พี่ครับยื่นให้เอาหมดเลยไหมครับเอาหมดเลยก็โอเคครับผมก็เลยให้ไปหมดเลย
ที่ตรงนี้เราดูมีพิรุธสุดแล้วนะ
อะไรครับ คือก็แอบเลิ่กลั่กหน่อยครับเพราะเราแบบได้ยินเกียรติศักดิ์ล่ำลือว่าแบบการเข้าตมบางทีแบบมันยากนะอะไรนี้แล้วถ้าเกิดเขาโหพูดแบบแรปภาษาอังกฤษมาผมก็ slow speak นะ slow speak หน่อย
อ่ะ ฝ่ายรับรู้ไหมเขาบอกมาว่า
บอกครับบอกแต่ ไม่ได้ดูเขาจะตื่นเต้นอะไรนะเขาก็เดินถ่ายไปทั่วเขาเดิน
อันนี้เรียกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้น
รอเข้า gate เข้าอะไรเขาก็ถ่าย อะไรนะพอนั่งถ่ายวิวถ่ายอะไรของเขาไปเรื่อย
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง เพราะว่าคือเขาอ่ะไม่ได้กลัวความสูงไม่ได้อะไรอย่างนี้
แต่ถูก
นั่งบนเครื่องคือนั่งเงียบอยู่คนเดียว
ถูก ไม่คือผมว่า
เออ
เอาจริงๆแล้วผมตื่นเต้นนะแต่ผมเก็บทรงจริงๆผมไม่อยากให้ดูมันเดือดๆเป็นคนแบบเดือดๆแบบเอ้ยไม่เคยเราก็ต้องมาวางมาดหน่อย
อ่า
มีใครช่วยเราไหม
อะไรนะครับ
ความกังวลตรงนี้ไหมหรือว่าทุกคนก็คือ
เอาจริงๆนะครับทุกคนที่ไปทริปนี้ช่วยผมทุกคนเลย โดยเฉพาะพี่สายคือจะนั่งข้างผมเลย ผมจะถามว่าพี่ไอหูฟังนี่เสียบรูนี้ถูกไหม
มันมี
ไอล็อกอะล็อกตอนไหนถอดตอนไหนห้องน้ำนี่เดินเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นครับแต่ว่า โดยรวมทั้งหมดสนุกมากๆครับ
มาพูดถึงตัว fan meet เป็นไงบ้างประเทศแรกเนาะ
ใช่ครับ
ประเทศแรก
ประเทศแรกที่ไปก็โอ้ไปถึง
เย็นมาก
อากาศค่อนข้างเย็นครับตอนแรก
ดีเลย
อากาศดีเหรอ
ดีนะไม่สำหรับผมดีนะ
ดีที่เหงื่อ
ดีที่เหงื่อไม่นี่ก็ดีครับ
แฟน
แฟนๆให้การต้อนรับดีครับ
ตั้งแต่สนามบินเลยเนาะ
ตั้งแต่สนามบินใช่มารอรับสนามบินแล้วก็ตอนขากลับเนาะขากลับก็ไปส่ง
ก็มาส่ง
มันเกินที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนไป ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เกินครับ
ก็เกินคาดนะแฟนๆทุกคนทุกโชว์มีส่วนร่วมกับเรียกว่าเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมหมดเวลาพูดคุยเขาก็แบบตอบกลับอะไรเงี้ยก็ชื่นใจ
ใช่ใช่
มันไม่ได้กดดันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นประเทศแรกด้วย
เราก็ไปมอบความสุขเอาจริงไม่ได้กดดันขนาดนั้น เพราะว่าที่ไทยเราแบบเราก็เต็มที่
เราก็เต็มที่
แต่ว่าเหมือนเราไปแบบตั้งใจไปมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่แล้วมันก็แบบลดความกดดันตรงนั้น
แต่ว่ามันก็จะมีความตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ใช่
ผมเป็น First Asia Tour ที่แรกก็จะแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดี วัฒนธรรมเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ระบบการทำงานของเขาทีมงานเขาจะเป็นยังไงจะเหมือนบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องหาข้อมูลก่อนเนาะว่าแบบเออประเทศเขามีข้อจำกัดมีอันนั้น
ใช่
ก็มี
อ๋อมีครับ
มี บ้าง
มีว่าแบบว่าจริง culture เขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้แบบบางทีเรารู้ไว้แล้วก็ระวังไว้ก่อนใช่
เตรียมคำไหมที่แบบเตรียมบ้านเขามีคำที่แบบเตรียมไปแล้วแบบได้พูด
ตายก้าโห
แต่
大家好
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับผม
ตายก้าโหโอ้ยเขาสอนเอาจริงเราอยู่บนเวที
เขาสอนเลยนะ
พูดขึ้นมา
ใช่ใช่เขาสอน
จำอะไรมาบ้าง
เอาละ
เอาจริงนะตอนที่เขาสอนเนี่ย
เมื่อกี้เขาสอน
ตอนที่เขาสอนปุ๊บใช่ไหม
อ่ะ
จำหน้าปุ๊บพอพูดหลังปุ๊บ
พูดตามปุ๊บลืมแล้ว
ลืมละลืมไอ้ด้านหน้าละพูดเลยนะ
มันต้องมีคำที่เราจำได้ที่
ตายก้าโหผมจำได้แม่นสุด
แต่ก็โหใช่
เพราะว่า
พูดทั้งวัน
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 เฮ้ยนี่ไหลไหลไหล
หลาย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 
แปลว่า
เหมือนว่าเร็วๆปะเร็วๆใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วๆอะไรสักอย่าง
นี้
ไหลไหล
อ่ะอีกเดี๋ยวประเทศต่อไปที่ไหน
ประเทศต่อไปไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นแฟนก็ตื่นเต้นอีกครับ
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกครับถึงจะ
คนแล้วจะทนได้หรอกินญี่ปุ่นอร่อย
โอ้ย
แล้วทุกคนต้องดูแล
คือ คือเป็นเรื่องที่ผมหนักใจมากแล้วคือผมต้องรักษาหุ่นตอนนี้ แต่ว่าแต่ละประเทศคือเหมือนมันเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆผมก็อยากจะลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องของหวาน
ผมก็ทุกอย่าง
อาหาร
ทุกอย่าง
ทุกอย่างปลาดิบซูชิ
ทุกอย่างที่ทำให้อ้วนอ่ะ
เอาจริงไม่ใช่แค่คนหรอกพวกเราทุกคนแหละ
ไม่ไปฮ่องกงผมได้ลองกินนะเนี่ย
นี่
อ่า
เต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็น
โอ้โหแบบตื่นเต้นก็
สมชื่อ
ผมลองละเหม็นสมชื่อจริงๆ แต่ว่าพอราดซอสก็เอ้ยอร่อยมากๆเตรียมตัวเลยครับแต่ละประเทศผมจะไปชิม signature ของแต่ละประเทศเลย
อ่า
แต่ที่ญี่ปุ่นได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะพอไปประเทศที่สองไป
เตรียมอะไรพิเศษใช่ไหมครับ ก็เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมแล้วก็คือทุกประเทศแต่อย่างล่าสุดที่เราไปเราก็ตั้งใจแบบ ตั้งใจไปสนุกกันมากกว่าตั้งใจไปสนุกเราอยากแบบว่าไม่อยากกดดันตัวเองมากแต่ละคือในแผนที่มีต่อไปเนี่ยเราก็เคยนั่นแหละครับตั้งใจสนุกเพราะว่าจะได้ไม่กดดันตัวเอง
ใช่ครับ
ก็อาจจะมีแบบว่า
แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดกัน
ภาษาเนาะแบบทักทาย
อ่าใช่ใช่ใช่
ภาษา
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเตรียม
ก็เตรียมไป
ใช่ครับ
ไปให้แฟนๆแบบแต่ละที่
ใช่ครับ แต่ละที่เป็นยังไงบ้าง
ให้ชื่นใจจริงๆเราพูดคำเล็กๆน้อยๆเขาก็ดีใจแล้ว
ใช่ครับได้ยินเขาก็ดีใจครับ
อืมใช่
เนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับขอบคุณครับ
บ
เดี๋ยว
insert ก่อน
เดี๋ยวเชมาเซ
ตัวเลย
เอาคู่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเราถ่าย
พี่เกมพร้อมไหมเดินไปเลยค่ะ
เอาตรงกลางก่อนเอาตรงกลางก่อน
มาผมจับเลยยืนก่อน